ว้าวว้าววันนี้นะคะ หนิงสัญญาพาตะลอนกินค่ะกิน ร้านนี้นะคะ โคตรเด็ดอร่อย ราคาโคตรย่อมเยานะคะ ที่ ริมป่ามาร์เก็ตค่ะ นี่เลยนะคะ ดูดูยำ
สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
<laughs> มามามากินด้วยกันเชียวนี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับ พอดีวันนี้ผมออกมาทานข้าวข้างนอกนะครับ
ที่ตรงนี้
มากินกันเลยนะครับ อร่อยมากๆนะครับริมป่า
นี่ค่ะ วันนี้หนิงสัญญาพามาเลาะกิน ดูสิคะอาหารร้านนี้ถูกมาก
ว่ายังไงดีครับ
คือราคาย่อมเยามาก ได้เยอะด้วยนะคะ ดูดู บอกดิว่าวันนี้
ไม่ดูเลยนะครับ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับ มากินข้าวกันเลยนะครับ
นี่มีอะไรบ้าง มีห่อหมก มีผัดเผ็ดปลาดุกใส่คะน้าแล้วก็มียำรวมมิตร
เอาไข่น้อง กินเลยลูก กินกิน
แล้วก็มีข้าวเหนียว มีขนมหวานด้วยนะคะ เดี๋ยวรออาหาร ตอนนี้กำลังทยอยมานะคะ ยังไม่ครบที่ ยังมีอีก กุ้งผัดซอสน้ำมะขามนะคะ รอรอรออร่อยอร่อยดูดูดูถ้ากินอร่อยไหมอร่อยไหม ห่อหมกสิบบาทเองค่ะ บอกเลยอร่อยอร่อย ตรงนี้นะคะ ริมป่ามาร์เก็ต เจ๊จงนะคะ อร่อย นะคะ อร่อยมากๆ กันเองด้วยค่ะ อย่ามองแค่ว่าข้างทางนะคะแต่รสชาติแบบเลิศนะคะ นี่ดู
ข้างทางที่ไหนว่าเป็นในเมือง
อยู่
มีข้างทาง
ก็อยู่ในเมืองไง ในเมืองภูเก็ตไง นี่ดูนะคะ โคตรเด็ด เด็ดมากๆ อร่อยไหมอร่อยไหมยกนิ้วยกนิ้ว อร่อย ร้านนี้ร้านประจำเยี่ยม เห็นไหมเห็นไหม confirm หญิงก็ confirm หอมอร่อยถูกปากถูกใจนะคะ ต้องร้านนี้เลย เดี๋ยวรออีกอย่างก่อนนะคะ กุ้งผัดซอสน้ำมะขามของเรา อือหือ
มาเดี๋ยวตักมา
อร่อยอร่อย
ไม่ต้องเอาเอาใส่น้ำแข็งมา
นี่
เอาลูกเอา
สุดๆ
กินกินกิน
คนกินดู กินกันอยู่สองคนนะคะ
สองที่ไหนสี่
อืม นี่อร่อยอร่อย
เอาลูกเอากินเลย
ดูข้าวเหนียวจะหมดแล้ว อือหือ อร่อยฮะ
โอเค
แค่นี้พอนะคะของเรา มื้อค่ำของเรา ได้ละ
มีบ้าอะไรเต็มไปหมด
อืม จ้า ฝากไว้ก่อนนะคะ ใครอยากมากินร้านนี้ มาไม่ถูกทักมาถามได้นะคะ นี่แถวถนนนี้เลย เจ๊จงริมป่ามาร์เก็ตนะคะ อืม ฝากไว้ด้วยนะคะร้านนี้อร่อยอร่อยค่ะ
เอากินลูกกิน